สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้จะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าเนาะคุณผู้ชม ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมานะคะเลขรายวันนะคะ สำหรับหวยลาวพัฒนาออกผิดมือผิดเว้นนะคุณผู้ชม เลข ชุดวันจันทร์นะคะเลื่อนมาออกวันอังคารนะคะคุณผู้ชมวันที่หาเมื่อวานนี้นะคะ เลขของเซียนสมุทรเฮานะคะมาแต่สายวิ่งสายรูดนะคะคุณผู้ชมสำหรับ เลขลาวพัฒนานะคะคุณผู้ชม งวดนี้มาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าเลขเซียนเฮา จะเข้าจังๆ แตกรวบเทิงน้อยเทิงลาวบอนะคะสำหรับเลขจับคู่นะคุณผู้ชมมื้อนี้มาลุ้นกันต่อเลยนะคะ เลขจับคู่กับเป็นธรรมดาเนาะคุณผู้ชมเนาะมีเขาแน่หลุดแน่นะคะ งวดนี้เซียนสมุทรกะยังมั่นใจฟันให้หน่อยๆคือเก่าเนาะคุณผู้ชม ทั้งเบิดทั้งมวลกะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อถ้ามักถ้าชอบอีหลีจังจัดนะคะสูตรหวยรายวันนะคะถ้าบ่มักบ่ชอบกับผ่านนะคุณผู้ชม จะได้เป็นแนวทางแบบใดจังใดนะคะให้ซีแฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนสมุทรเป็นคน confirm ให้ พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ได้เวลานัดหมายนะคะเซียน หลังจากเมื่อวานนี้เนาะหวยลาวพัฒนาของเราออกผิดวันนะเซียนเนาะ
ครับ
เลขก็หลุดไปนะคะเมื่อวาน
ครับ
วันนี้ลุ้นกันใหม่นะคะ
ครับ
เลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะเซียนเนาะ สำหรับหวยรายวันของเซียนสมุทรเอ่องวดนี้ลุยกันต่อเลยค่ะ
ครับ
วันนี้เป็นงวดของวันพุธที่หกธันวาค่ะเซียน
ครับ
ค่ะ เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลยนะคะงวดนี้
วิ่ง หกเจ็ดแปด
หก เจ็ดแล้วก็แปดค่ะเซียน
ครับ
แล้วก็
จับคู่ก็มี หกห้า
มีหกห้าค่ะ
หกศูนย์
แล้วก็หกศูนย์ค่ะเซียน
หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
หกแปด
หกแปดค่ะ
หกเก้า
หกเก้าค่ะ
แล้วก็ เจ็ดแปด
อีกชุดหนึ่งคือเจ็ดแปดนะคะ อืม
ครับ
ค่ะ หกชุดหกหางนะคะเซียนแล้วก็เลขสามตัว
สามตัวก็มี ห้าเจ็ดแปด
สามตัวมีห้า เจ็ดแปดค่ะเซียน
หกหกเก้า
แล้วก็หกหกเก้าค่ะ
เจ็ดหกแปด
แล้วก็อีกชุดหนึ่งคือเจ็ดหกแปดค่ะเซียน
ครับ
สามชุดสามหางเหมือนเดิมไหมคะเลขสามตัว โอเค
ครับ
เดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะ งวดนี้เซียนสมุทรก็จัดให้คัดให้น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมนะคะ งวดนี้เลข สาม ตัวสามชุดสามหางสองตัวหกชุดหกหางมีหกห้า หกศูนย์หกเจ็ด หกแปด หกเก้าแล้วก็เจ็ดแปดถูกต้องไหมคะเซียน
ครับ
แล้วก็เลขสามตัวสามชุดสามหางคือ ห้าเจ็ดแปดหกหกแปดแล้วก็เจ็ดหกแปดถูกต้องนะคะ โอเคทีนี้ก็เน้นให้เป็นช่องเราในค่ะเซียนในวันนี้
ครับ เน้น หกแปด
เดี๋ยวนะเน้นไปที่ หกแปดค่ะ
หก
แล้วก็
อ่าหกเจ็ด
แล้วก็หกเจ็ดค่ะเซียน
แล้วก็เจ็ดแปด
แล้วก็เจ็ดแปดค่ะ
ครับ
เน้นสามชุดสามหางนะคะเซียน อ่า
ครับ
ทีนี้เลขสามตัวเน้นตัวไหนคะสามตัว
ส่วนตัวเน้น ห้าเจ็ดแปด
สามตัวฟันไปที่ห้าเจ็ดแปดค่ะ
ครับ
ชุดเดียวหางเดียวนะคะเซียน
แล้วก็เจ็ดหกแปด
อ่าสองชุดแล้วก็อีกชุดหนึ่งคือเจ็ดหกแปดนะคะเซียน
ครับ
สองชุดสองหางเน้นๆค่ะงวดนี้เป็นงวดวันพุธที่หกออกต่อเนื่องเลยนะคะเซียนก็ขอให้เลขเซียนสมุทรเรากลับเข้ามาแตกรัวๆยกช่องค่ะเซียน สำหรับหวยรายวันเซียนสมุทรก็จะจัดคัดให้เน้นๆแบบนี้นะคะท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะเซียนอวยพรให้แรงใจแฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะเซียนในงวดนี้
ครับ ครับขอให้ เอฟ ซี ของช่องแพรพารวยโชคโชคมานมานเฮงเฮงปังปัง สุขสุขคนครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้เลขของเซียนแตกปังๆค่ะขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมกะคงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนสมุทรจัดให้ฟันธงให้น้อยๆเน้นๆคือเก่านะคะท่านผู้ชม เลข วิ่งเลขแลนนะคะเซียนจัดให้ คัดให้สามตัวคือเก่านะคะเดี๋ยวทวนให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะมีหกมีเจ็ดมีแปดนะคะเลขจับคู่สองตัวนะคะ เซียนฟันให้หกชุดหกหางแล้วค่ะกระเน้นให้สามชุดสามหางนะคะคุณผู้ชมผู้ใดแคปหน้าจอได้แคปได้เลยนะคะ เลขที่เพิ่นจัดให้มีหกห้า หกศูนย์หกเจ็ดหกแปดหกเก้าแล้วก็เจ็ดแปดนะคะเซียนฟันให้สามชุดสามหางคือหกแปด หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดเน้นๆนะคุณผู้ชม สำหรับเลขสามตัวเซียนคัดให้สามชุดสามหางมีห้าเจ็ดแปด หกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหกแปดนะคะเซียนสมุทรเฮาฟันให้สองชุดสองหางคือห้าเจ็ดแปดกับเจ็ดหกแปดเน้นๆเนาะคุณผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลสูตรหวยรายวันเซียนสมุทรสาครงวดวันพุธที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะผู้ใดมักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศหยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะคุณผู้ชมผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคะตัวเลขทุกตัวมีเข้าได้หลุดได้นะคะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ